สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเช้า ตัวเด่นก็คือ3กับ6 5กับ8 30 31 35 36 38 39 60 62 63 65 68 69 360 536 680 386เนาะ ต่อไปบ่าย 5กับ8 6กับ9 50 51 52 56 58 59 80 81 82 85 86 89นะคะ856 189 695 859ไม่งั้นเพื่อนๆก็จับคู่เอาเด้อ3กับ6นะมา3กับ6 5กับ8 5กับ6 3กับ8เนาะ จับคู่ลุ้นเอานะคะง่ายดีเนาะ3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6รู้สึกว่านิเคอิ กับห้างเสงมันจะมาแนวทางเดียวกันเด้อ ต่อไปบ่าย5กับ8 6กับ9 5 0 5 1 5 2 5 6 5 8 5 9 8 0 8 1 8 2 8 5 8 6 8 9 8 5 6 1 8 9 6 9 5 5 8 9จับคู่ก็6 8 8 6 5 9 9 5เนาะ เช้าบ่ายเลขมันมาคล้ายๆกันเด้อต่างกันแค่9กับ3เนาะ ก็6 9 3เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เราจะลงเร็วหน่อยเด้อลงแต่หัวค่ำให้เนาะ ตื่นเช้าเราจะได้ตื่นสายๆได้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆเด้อ นี่คืออีกห้างเสียงเด้อ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ